สวัสดีครับวันนี้ผมจะมากิน เครปทุกสีเลยทุกคนดูดูดูนี่ อันนี้ไปซื้อมาจากตลาดนัดนะแถววัดดูดิทุกคน นี่ผมจะมากินเครปทุกสีเลยนะ โว้โว้โว้มีหลายสีมากเลย ช่วงนี้ร้อน ร้อนจริงๆฮะ <laughs> ไม่ใช่พัด สีแรกที่ผมจะมากินก็คือ สีเขียวจากใบเตยนะทุกคน จริงๆตอนแรกมันไม่ได้แตกนะ อันนี้ผมถือมาแล้วมันแตกเอง และสีต่อไปที่ผมจะกินนั่นก็คือแจแดมสีดำชาโคนะทุกคน อันนี้เป็นพริกเผากับไข่นกกระทา ผมลืมบอกไปนะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะกินอันนี้อีกอย่างหนึ่งทาโกยากิ ทาโกะทาโกะ นี่เลยช็อกโกแลตนะฮะ จะเป็นออกสีน้ำตาลน้ำตาล อันนี้ก็ใส่เหมือนกับชาโคเลยนะ อันนี้นุ่มมาก หนังนุ่ม และสีที่จะกินก็คือแจแดมสีชมพูทุกคนสีชมพูจากสตอเบอรี่กินแล้วนะ ได้กลิ่นสตอเบอรี่เยอะมากๆเลยอันนี้ และเครปสีสุดท้ายในวันนี้ก็คือเจแดมสีรวมกันนะฮะ อันนี้มีทั้ง charcoal มีทั้งช็อกโกแลต มีทั้งใบเตย แล้วก็มีทั้งสตอเบอรี่ด้วย เดี๋ยวเราจะมาลองกินกัน เฮ้ย มาแล้วเห็นไหม เจแดม ดูดิ เห็นสีมันปะ อันนี้ไม่ปูอัด มา และอย่างสุดท้ายที่จะกินก็คือ ชาโกยากิ อันนี้ซื้อมา2ไส้นะทุกคน มีไส้ปลาหมึกกับไส้ทูน่า เชน หอมเหลือเกิน นี่ จะกินเลยนะทุกคน อันนี้มันปลาหมึกหรือทูน่าวะ ไม่รู้เหมือนกันว่าไหนปลาหมึกอันไหนทูน่า เดี๋ยวลองกัดดูก่อน ดูไม่ออก กินเลยแล้วกัน เอาละครับ สำหรับทาโกะก็คืออร่อยนะ แต่ว่าผมเนี่ยแยกไม่ออกเองว่าอันไหนคือทูน่าหรือว่าอันไหนคือปลาหมึก มันก็คล้ายๆกันอะหรือว่ากินโดนไปอย่างเดียวก็ไม่รู้ 10 ชิ้นแล้วก็แถม1ชิ้นนะ แต่ว่าอันนี้กินหมดคนเดียวไม่ได้นะ เพราะต้องเอาไปให้น้องด้วย เพราะมันเป็นของน้อง ส่วนเครปที่กินไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ใส่มาอย่างละ2ไส้ ราคา 20 บาท เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีอินเสิร์ตบรรยากาศของร้านที่ไปมานะครับ นี่คือเรื่องราวในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ และอยากจะให้กินอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกัน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ สวัสดีครับ
เรียนออนไลน์เลยไม่ได้เจอหน้าเธอ อยู่บ้านจนเพ้อเพราะคิดฮอดจริงๆ พอได้เจอกันก็ต้องเว้นระยะ ไม่ได้ไกลกันเลยสักทีนะ Oh no.